โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Cookie Run Ovenbreak กันเหมือนเดิมนะครับ อยู่กันในช่อง Nueng GTC เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปบอกนะครับเนาะก็ ขออนุญาตเปลี่ยนเพลงนิดนึงนะพอดีมันไม่ค่อยเข้าจังหวะ <laughs> ไม่ค่อยเข้ากับมุมแบบเออผู้เล่นใหม่นะล็อบบี้นะครับ ก็โอเคนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับโหมดเนื้อเรื่องหลักนะครับ ที่ทางเกมได้ทำการอัปเดตมาใหม่ ปรับเปลี่ยนมาใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับ ว่าเราเคลียร์ในเรื่อง chapter ทั้งหมดเนี่ย เราจะได้ <laughs> เราจะได้อะไรกันมาบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมเนาะก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมเคยบอกไว้นะว่าเคลียร์ในเรื่องหลักเนี่ย เห็นไหมครับว่าตรงเงินเนี่ยมันได้กลับมาเกือบร้อยล้านเลยนะ ที่ผมเคยเอา เกมเด้ง <laughs> โอ้เกมเด้งเกมเด้งนะครับมา เอาใหม่เอาใหม่นะครับ เดี๋ยวเข้าใหม่ <coughs> โอ้โหเกมเด้งได้ยังไงนะครับ อ่ะโอเคมาแล้วมาแล้วนะครับโอเค เมื่อกี้ เมื่อกี้ เมื่อกี้เราเกริ่นถึงเรื่องอะไรเรื่องเงินอ่ะเมื่อกี้เราเกริ่นถึงเรื่องเงินนะครับ ก็หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยผมเคยบอกไปนะว่าเอ้ยมันได้เงินเนี่ยประมาณแบบร้อยล้านนะครับ ได้เงินประมาณร้อยล้านเลยนะครับ แล้วทำไมผมมาเล่นเนี่ยทำไมผมถึงไม่ได้นะ หลายคนก็อาจจะสงสัยกันเพราะว่าผมเคยพูดใน stream นะครับเนาะว่าเฮ้ยเนี่ยผู้เล่นใหม่เนี่ยนะครับเนาะหรือใครที่กลับมาเล่นเนี่ยมาเคลียร์ในเรื่องหลักนะครับ รับรองมีเงินใช้แน่นอนนะครับในในมุมผมผมเคยบอกไปอย่างนั้นนะ แต่ผมต้องขอพูดไปนะตรงนี้นะครับ คนที่จะมีเงินร้อยล้าน up ขึ้นไปได้หนึ่งเลยนะครับ ตัวละครในเนี่ยนะครับ ตัวละครพวกเนี่ยนะครับ ตัวละครในเนื้อเรื่องเนี่ยนะครับ ที่เขาแจกเนี่ยนะครับอ่าไม่ใช่เนาะ อันนี้ไม่ใช่นะครับ เนี่ยนะครับ ตัวละครเนื้อเรื่องเนี่ยที่เขาแจกเนี่ยทุกคนต้องมีตันสมบัติที่เขาแจกเนี่ยทุกคนต้องมีตัน ถามว่ามีตันแล้วได้อะไรนะครับ ถ้ามีตัวละครพวกเนี่ยตันหมดนะครับ สิ่งที่จะได้ สิ่งที่จะได้เลยก็คือจะได้เงินมาแทนนะครับ ได้เงินมาแทนตัวละครสมมติว่าเรามีตัวละครตันแล้วนะครับ ซึ่งหลายคนก็รู้แล้วว่าถ้าเรามีตัวละครแม็กเนี่ย เราก็จะได้เงินเปลี่ยนมาเป็นแทนนะ เราจะได้แบบเออชิ้นส่วนเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นเหรียญแทน ผมก็ไม่รู้ว่าต่อชิ้นมันให้เท่าไหร่นะครับ แต่ก็ให้เยอะมากนะครับ ผมได้จากตรงเนี้ยนะครับมาเกือบร้อยกว่าล้านนะครับใน ไอ ดี หลักผมนะครับ ก็ใครที่สงสัยนะครับเอ้ยว่าผมเล่นในเรื่องหลักทำไมผมไม่เห็นได้เงินร้อยล้านเหมือนคนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องเข้าใจนิดนึงนะครับว่าคนอื่นที่เขาได้ตัวละครร้อยล้านเนี่ยคือตัวละครเขาตันนะครับ แล้วเขาก็เปลี่ยนจากตัวละครเป็นเงินนะสำหรับคนที่ไม่เข้าใจนะ ก็ผมขอพูดไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะครับสำหรับคนที่ยังงงๆว่าทำไมผมเล่นไม่เห็นได้เหมือนเพื่อนผมเลยเพื่อนผมได้เงินเป็นร้อยล้านเลย ผมเล่นก็เห็นได้เงินแค่เนี้ยนะครับ ไม่เห็นได้เยอะเลยนะครับ อย่างหนึ่งเลยนะครับจริงๆแล้วมันได้เงินเยอะนะครับ แต่ผมไปเล่นหมดในเรื่องหลักนะครับ เกมแจกเยอะก็จริงนะครับ แต่ผมเอาไปอัพตัวละครอีกนะครับ ก็ทำให้ผมแบบค่อนข้างที่จะเงินเหลือค่อนข้างจะน้อยนะ เออค่อนข้างจะน้อยนะครับ ก็หลายคนก็สงสัยว่าทำไมผมได้มาแค่นี้เองนะครับ เหลืออยู่แค่นี้เองหกล้านเองทั้งๆที่เคลียร์ในเรื่องหลักครบหมดทุก ครบหมดทุกด่านแล้วเนาะก็ผมเอามาอัพตัวละครด้วยนะครับเนาะก็โอเคนะครับมาเข้าเรื่องกันอย่างที่ผมพูดไปนานนะก็อยากจะให้เข้าใจกันตรงนี้นะครับว่าทำไมผมถึงได้เงินน้อยทำไม ไอ ดี หลักถึงได้เงินเยอะก็ที่ได้ ไอ ดี หลักได้เงินเยอะเพราะ ไอ ดี หลักมีตัวละครตันแล้วนะครับส่วน ไอ ดี ใหม่เนี่ยไม่มีอะไรตันเลยนะครับต้องเอาไปอัพอีกนะครับเอาไปใช้อะไรเยอะแยะนะครับก็เลยไม่มีเงินนะครับแต่ก็มีตัวละครตันเนาะอ่ะโอเคนะครับก็มาเข้าเรื่องนะครับว่าเล่นโหมดเนื้อเรื่องหลักครบเนี่ยมันได้อะไรมาบ้างนะครับสำหรับตัวละครใหม่นะที่จริงแล้วอ่ะผมอยากจะเอาตัวละครเก่ามารีวิวให้ดูนะครับแต่คือตัวละครเก่าเนี่ยผมมีของค่อนข้างเยอะแล้วผมเลยแบบเอามารีวิวให้คร่าวๆแล้วมันอาจจะแบบค่อนข้างสับสนไงเพราะว่ามันแบบมันรีวิวได้ไม่เต็มที่อ่ะเนาะผมก็เลยมาเล่นใน ไอ ดี ใหม่เลยจะได้รู้ว่าเอ้ยเราเล่นครบเนี่ยได้อะไรมาบ้างนะครับแจกอะไรมาบ้างนะครับก็มาเดี๋ยวเรามาที่ Cookie Run นะมาที่คุกกี้ก่อนนะครับอืม คุกกี้นะครับที่ได้ตันมาเลยตัวแรกนะครับคือบีทรูทนะครับอันดับหนึ่งคือบีทรูทนะครับอันดับสองคือดีมโยเกิร์ตนะครับที่ตันมานะอ่านี่สองตัวแล้วที่ตันตัวที่สามที่ตันนะครับก็จะเป็นคุกกี้กับตันไอซ์นะครับตัวที่ตัวตันที่สามนะครับตัวตันที่สี่นะครับจะเป็นคุกกี้เดวิลนะครับเดวิลนะครับตันนะครับอ่าคุกกี้ตันที่ห้านะครับก็คือคุกกี้น้ำตาลหิมะนะครับเนาะ ก็ อ่ะต่อไปคุกกี้สุดท้ายคุกกี้ตัวที่หกตัวที่ตันนะครับจะเป็นคุกกี้กล้าหาญนะครับกล้าหาญนะครับแล้วก็ตัวที่ไม่แจกตันนะครับตัวที่แจกเลเวลเก้าเท่านั้นแต่ทำไมหลายคนถึงงงว่าผมมีเลเวลสิบนะครับเพราะว่าผมเคยมีตัวละครสมอยู่แล้ว ประมาณเวลสี่นะครับเวลสี่ ประมาณเวลสี่ก็เลยแบบมีคุกกี้สมเวลสิบนะครับแต่จริงๆแล้วทางเกมเขาแจกสมเลเวลเก้านะครับเนาะก็ผมก็แอบเสียดายนะแอบเสียดายที่เขาไม่ได้แจก candy ตันนะครับก็ candy เราก็ต้องไปเล่นเก็บเก็บหาวัตถุดิบมาอัพเอาเองนะครับแต่ก็อย่างน้อยเขาก็แจกสักเวลหนึ่งอะอัพ candy ได้เวลหนึ่งนะครับที่เหลือก็ต้องไปอัพเอาเองแต่ก็โอเคนะครับแจกตัวละคร max มาก็โอเคแล้วนะครับมาในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับก็สัตว์เลี้ยงบิดรูตันนะครับตะเกียงวิเศษตันนะครับแล้วก็กาลาสีสมอตันนะครับอ่าค้างคาวเพลิงตันนะครับแล้วก็ลูกแก้ว โลกหิมะตันนะครับเนาะแล้วก็โสมก็เหมือนเดิมนะครับเวลเก้าเหมือนเดิมแล้วก็ช็อกโกดอปตันนะครับเนาะก็แจกตันอย่างที่เขาบอกจริงๆนะครับเนาะอย่างซ้ายมือที่เขาบอกตันจริงๆนะครับเนาะก็อย่าง สมบัติที่เขาแจกตันนะครับก็อ่ากดที่เลเวลสมบัติแจกตันก็จะมีหอยคลื่นเนี่ยตันหนึ่งสมบัติ หมีน้ำแข็งเนี่ยถือว่าดีเลยนะแจกหมีน้ำแข็งมาในด่านสามเนี่ยได้ใช้หมีน้ำแข็งกันก็ใครที่ใครที่ผ่านไปเออชาอะไรนะแชมเปี้ยนลีกสนามแข่งแชมเปี้ยนลีกเนี่ยก็เอาหมีน้ำแข็งอันเนี้ยตันเนี่ยไปใช้ได้นะถามในมุมผมเนี่ยจำเป็นต้องรีบสลักไหมในมุมผมแล้วแต่เราจะสลักก็ได้หรือไม่สลักก็ได้นะครับถามว่าสลักได้อะไรนะครับสลักมันก็ได้พวกเอ่อ อะไรนะมันได้คะแนนหมีน้ำคะแนนหมีน้ำแข็งเพิ่มขึ้นมานะครับก็สลักไม่ไม่จำเป็นต้องสลักเต็มสลักไปสักสองสามอันก่อนก็ได้นะครับเอาไว้แบบเราแบบเออมีงบเยอะๆค่อยมาสลักให้มันเต็มบวกหกไปนะครับก็อันสลักไว้สักอันสองอันนะครับผมสมบัติต่อไปเลยนะครับก็จะเป็นหนังสติ๊กถั่วเราตัดถั่วลันเตานะครับที่แต่ก่อนก็ดีตอนนี้ก็พอใช้ได้นะครับแล้วก็จะเป็นชิ้นส่วนตำราต้องมนต้องห้ามนะครับก็ใช้ได้นะครับและอันนี้เลยนะครับก็จะเป็นโล่ศักดิ์สิทธิ์นะครับก็เป็นสมบัติไฮไลท์เลยนะครับที่ ทีมงานได้ปรับเปลี่ยนมานะครับ ก็อันเนี้ยนะสมบัติอันนี้จริงๆแล้วมันจะมีโล่ด้วยกันห้าชิ้นเนาะห้าครั้ง ตอนนี้จะปรับเหลือสามครั้งถ้าเราปั้นตันแล้วเนาะก็ โล่อันนี้นะครับก็จะเปลี่ยนนะครับจากปกติแล้วที่เราชนจะได้แม่เหล็กนะครับ ปกติแล้วอาจจะชนได้แม่เหล็กตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นรี cool time นะครับรีเวลานะครับรีเวลาทุกสิบห้าวิหรือเปล่านะครับ ก็ไม่รู้นะ ก็คือรีเวลาไปเรื่อยก็คือรีครั้งหนึ่งใช้โล่ได้ครั้งหนึ่งแล้วก็รอรีใหม่ปุ๊บอ่ะรีใหม่ก็ใช้ได้นะครับ ก็เหมือนจะรอเวลาปุ๊บแล้วก็รีรอเวลาใช้รีรอเวลาใช้รีอะไรประมาณนั้นไปนะครับเนาะแล้วก็ไฮไลท์เขาอยู่ตรงที่พอขึ้น bonus time เนี่ยจะดูดแบบดูดเยลลี่แบบคือดูดแบบแรงนะครับ ดูดแบบแรงมากๆเลยนะครับ ก็สมบัตินี้เป็นอีกสมบัติหนึ่งนะครับ ที่ผมบอกเลยนะครับว่า อาด่านไหนนะครับที่มี bonus time เยอะๆเนี่ยสมบัติโล่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งสมบัติเลยที่น่าเอาไปเล่นบน bonus time เอ้ยน่าเอาไปใช้บน bonus time ที่มันเยอะๆมันจะดูดแบบดูดแรงนะครับ แต่เสียดายที่ไม่ดูดหมีรุ้งนะครับเนาะก็ถ้า bonus time ไหนมีหมีรุ้งเยอะๆก็ต้องพิจารณาเอาสมบัติ เข็มทิศนะครับ สมบัติเข็มทิศอันนี้ไปเนี่ยอาจจะต้องสมบัติเข็มทิศอันนี้ไปด้วยนะครับ มันจะได้ดูดหมีรุ้งด้วยนะครับผมเนาะอ่าในส่วนสมบัติต่อไปที่แจกตันก็จะเป็นอ่าคู่มือลงพื้นไพ่ให้ perfect นะครับ ก็เวลากระโดดก็จะได้คะแนนนะครับ ยิ่งเรากระโดดเยอะๆก็ได้คะแนนหล่นพื้นมากเท่านั้นนะครับ ก็เหมือนกระโดดแล้วก็ได้คะแนนกระโดดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสมบัติทำลายสิ่งกีดขวางนะครับ ก็เมื่อเราทำลายสิ่งกีดขวางก็จะได้เยลลี่นะครับ ได้เยลลี่ทำลายสิ่งกีดขวางมานะครับเนาะ ก็แจกมาตันประมาณนี้สมบัติที่แจกตันนะครับ แล้วก็จะเป็นสมบัติเมล็ดลูกพีชนะครับ ที่แจกแค่เวลเก้านะครับเอาเวลเก้าเนาะอืม แจกแค่เวลเก้าเท่านั้นเหมือนกระโสมนะครับเนาะจะอยู่ในด่านสุดท้ายเลยนะครับผมเนาะก็โอเคนะครับ ของแจกก็มีด้วยกันประมาณนี้ถามว่ามีเยอะไหมในมุมผมถือว่าเยอะแล้วนะครับ เอาไปเอาไปเล่นได้ไหมก็พอไปเล่นได้นะตัวละครพวกเนี้ยสามารถเอาไปเล่นได้เลยนะครับ เอาไปเล่นได้เลย เอาไปเล่นได้เลยจริง ๆ นะครับผมเนาะก็ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดตรงนี้ให้ฟังนะ ก็ อ่ะโอเคนะอ่ะนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมมาพูดให้ฟังนะครับอ่าผมเคยบอกเนาะว่าเนื้อเรื่องหลักเนี่ยนะครับเนื้อเรื่องหลักเนี่ยนะครับอ่าใน chapter หลักเนี่ยผมแนะนำแล้วนะครับว่าให้เลือกฝั่งซ้ายนะครับเลือกฝั่งซ้ายเราฝั่งซ้ายเราเนาะเลือกฝั่งซ้ายเราเพราะว่าตัวละครฝั่งซ้ายเราเนี่ยนะครับไม่ใช่ดิของแจกฝั่งซ้ายเราเนี่ยมันคุ้ม ถึงเราจะมีตัวละครตันแล้วแต่เราก็ได้เงินกลับมานะครับเยอะมากเลยนะครับ แต่ใครที่เลือกขวาไปเนี่ยก็ต้องต้องดูไอ้ดูอ่าตอนนี้ผมขอพูดนะ ใครที่เลือกฝั่งขวาไปนะครับ แบบขี้เกียจเล่นก็ดูตัวเองก่อนว่าเฮ้ยเราเคลียร์โหมดไปหมดหมดหรือยังนะครับ ถ้าใครเคลียร์โหมดปกติหมดนะครับ เราก็จะได้หนึ่งดาวนะครับ ถามว่า หนึ่ง ดาวนี่คืออะไรนะครับ อย่างสมมติว่า stage แรกเนี่ยนะครับเรากดขวามือไปนะครับ แล้ว ไอ ดี เก่าเราเนี่ยเราเคลียร์ไปเนี่ยเราบังเอิญเคลียร์ไปแค่โหมดปกติอ่ะมันจะมีเอ่อจะมีโหมดง่ายปกติโหมดยากเนาะ master นะ สมมติเราเคลียร์ไปแค่โหมดง่ายเนี่ยเคลียร์ไปหมดแค่หกด่านนะครับ ก็ ในเนี่ยนะครับมันก็จะปลดให้เราแค่หนึ่งดาวนะครับหนึ่งดาวก็คือจะปลดตรงนี้หนึ่งดาวนะครับทุกด่านเลยนะครับหนึ่งดาวถ้าเราเคลียร์แค่โหมดปกติ แต่ถ้าเราเคลียร์เอ้ยไม่ใช่โหมดปกติ ถ้าเราเคลียร์โหมดง่ายเนี่ยมันก็จะปลดให้เราแค่หนึ่งดาวนะครับแต่ถ้าเราเคลียร์โหมดปกติทั้งหมดทุกด่านมันก็จะปลดมันก็จะขึ้นไปสองดาวให้เรา เราก็จะเก็บเราเราก็สามารถเก็บได้แค่ดาวที่สามนะครับแต่ถ้าเราปลดระดับ master หมดทุกด่านเลยนะครับก็เราก็จะไม่สามารถได้ดาวอันที่สามตรงเนี้ยนะครับเนาะมันก็จะเคลียร์ให้เราไปหมดเลยนะครับก็อาจจะได้เพชรแค่ตรงใช้โพคู่ผสม mission อะไรประมาณนั้นไปนะครับผมก็ประมาณนี้ นะครับผมก็ขอพูดไว้ประมาณนี้นะครับก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมก็มาเล่าให้ฟังนะครับว่าเอ้ยมันเคลียร์ได้อะไรกันบ้างนะครับใครที่กำลังลังเลอยู่นะครับว่าจะเลือกอะไรดีในมุมผมก็ยังเชียร์ให้เลือกซ้ายเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าซ้ายมันได้เงินนะครับแถมแถมผู้เล่นใหม่เนี่ยสบายมากเลือกซ้ายเนี่ยคุ้มที่สุดนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับผมอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับตอนนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ